ตัวนายกอิ๊งแพทองธารผู้ที่มีอำนาจเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการปรับครม.
ครับ
อาจารย์ว่ายังไง
ผมว่าตอนนี้คุณแพทองธารต้องเอาตัวเองให้รอดในฐานะนายก
อือฮึ
ก็เหนื่อยแล้วนะ เพราะว่าความยอมรับต่อคุณแพทองธารผมว่า
มันหลายเรื่องด้วยนะอาจารย์
ใช่ แต่ว่าที่หนักที่สุดคือเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย
อืม
มันคือการทำลายความน่าเชื่อถือของคุณแพทองธารเกือบจะ ผมว่ามันมันเกือบจะฟางเส้นสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่า
ครับ
โอเคเดิมคนก็จะวิจารณ์รัฐบาลแพทองธารว่าคุณแพทองธารทำงานไม่ดีต่างๆนานาแต่ว่า
อือฮึอือฮึ
ความล่าช้าเรื่องกัมพูชาเนี่ยมันมันเยอะจริงๆจนจนผมว่า
อืม
คือทุกสีเสื้อเนี่ยสามัคคีกันวิจารณ์แพทองธารนะอาจจะอาจจะยกเว้นสีแดงนะครับ
อืม
แดงเข้มแดงเพื่อไทยเนี่ยผมว่าอาจจะยังไม่วิจารณ์แต่ว่ามันอธิบายไม่ได้ว่าทำไมแพทองธารทำอะไรเรื่องกัมพูชาช้าขนาดนี้
อืม
ยี่สิบแปด มีการปะทะ
ครับ
นะครับ กว่าที่รัฐบาลจะยอมรับว่ามีการปะทะแล้วเข้ามาในพื้นที่ประมาณสองร้อยเมตร
อือฮึ
นะครับใช้เวลาเกือบเก้าวัน
เนี่ยกว่าจะแถลงการฉบับแรกออก
ใช่นะครับนั่นคือเกือบวันที่สิบ
ครับ
แล้วก็มาตรการต่างๆของรัฐบาลก็ล่าช้าสิ่งที่สังคมเรียกร้องเรื่องการปิดด่านนะครับ
อือฮึ
เรื่องของการปิดเส้นทางบ่อนการพนันอย่างนี้เนี่ย รัฐบาลไม่ขานรับแล้วนอกจากรัฐบาลไม่ขานรับเครือข่ายรัฐบาลตอบโต้ด้วยว่าการทำอย่างนี้การปิดด่านเป็นการสร้างสงครามอย่างนี้เนี่ย
อือฮึ
คือมันมีคำถามเยอะเลยว่าเอ๊ะคุณแพทองธารเขาเขาแยกแยะระหว่างความเป็นลูกคุณทักษิณซึ่งเป็นเพื่อนกับสมเด็จฮุนเซน นะครับการที่ครอบครัวชินวัตรรวมทั้งคุณแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซนสนิทสนมกันเนี่ยนะครับคุณแพทองธารแยกแยะได้ไหม
อือฮึ อืม
แล้วคำถามแบบนี้มันเป็นคำถามซึ่งมันไม่ควรเกิดกับผู้นำคนไหน นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามนะครับคือถ้าเราพูดง่ายๆคือวันนี้กัมพูชากับไทยเกือบจะมีสงครามกันนะครับแล้วก็สิ่งที่กัมพูชาทำกับไทยเนี่ยมันเป็นแผนการที่เตรียมกันไว้นานมาก
ครับ ครับ
ต้นเดือนกุมภาพันธ์มีการส่งคนขึ้นไปบนพื้นที่ปราสาทร้องเพลง
อืมอืมอืม
นะครับมีการบอกว่าไอ้ศาลาตรีมุขเป็นของเขา
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับมีการซ้อมรบกับจีนในชายแดนใกล้ๆไทยแล้วก็ขนกองกำลังเข้ามา
อือฮึ
นะครับซ้อมรบเสร็จประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ไม่ขนกองกำลังกลับทุกอย่างมันคือการแพลนไว้หมดแล้วครับ
อืม
ทีนี้พูดตรงๆผมว่าในความรู้สึกคนไทยคือเหมือนกัมพูชาเป็นศัตรูกับไทยแล้วแหละนะครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นเรื่องระดับประชาชนก็ตามแต่รัฐต่อรัฐมันไม่ดีแล้วก็ภาพสมเด็จฮุนเซนก็ก็ถ้าพูดตรงๆคือเป็น เหมือนเป็นศัตรูกับประเทศไทยอะตอนนี้
อือฮึอือฮึ
แล้วนายกไทยกลายเป็นญาติพี่น้องกลายเป็นคนสนิทเนี่ยมัน
อืม
มันเสียความน่าเชื่อถืออะมันมันประหลาดนะมันเหมือนกับบ้านเรามีศัตรูบุกเข้ามาบ้านเราแต่ว่าเจ้าเมืองของบ้านเราเนี่ยเป็นญาติกับศัตรูที่บุก
มันย้อนแย้งกันน่ะอืม ครับ
แล้วคนในเมืองคือพวกเราเนี่ยบอกว่าเฮ้ยตั้งด่านปิดตั้งด่านปิดตั้งด่านปิด
อืมอืม
ไล่ประเทศนั้นไปเจ้าเมืองเราบอกไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด
ครับ อือฮึ
ปิดทำไมปิดแล้วเกิดสงครามไม่ปิดไม่ปิด
อือฮึ
จนกองทัพต้องเป็นคนปิดอย่างเงี้ยความรู้สึกของประชาชนผมว่ามันมีแล้วผมว่าเรื่องนี้พอเกิดเนี่ยมัน มันเป็น the river of no return นะมันไม่ใช่เรื่องความสามารถแล้วนะครับเมื่อก่อนเป็นประเด็นเรื่องความสามารถเรื่องไม่เก่งเรื่องเศรษฐกิจแต่วันนี้ไม่ใช่ความสามารถ
อืม อืม อืม
มันเป็นเรื่องความความเชื่อมั่นนะว่าคุณทำเพื่อประเทศนี้จริงๆหรือเปล่าไง
อืมอืมเพราะยังไงเรื่อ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 งดินแดนเรื่องอธิปไตยความเป็นชาติของเรา
นะครับซึ่งคำถามนี้ใหญ่
มันต้องมาก่อนนะ
ใช่
กับกับ กับการสนิทสนมกันความสัมพันธ์ของสองครอบครัวสองตระกูลเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่ลูกคุณแพทองธารแกวางตัวไม่ดีจริงๆไงคือคือคนไทยรู้สึกว่าแกเกรงใจฮุนเซนมาก
อืม คุณพ่อไม่บอกอะไรเลย อย่างเงี้ย
นั่นไง มันถึงเป็นคำถามว่าพ่อกับลูกเล่นเกมเดียวกันหรือเปล่าผมว่าก็คือเขาเล่นเกมเดียวกันก็คือว่า คือสมเด็จฮุนเซนกับครอบครัวคุณทักษิณเขามีบุญคุณกันเยอะ
อือฮึ
ใช่ไหมครับผมว่าก็ตั้งแต่รัฐบาลปีสี่เก้าคุณทักษิณขาลงโดนโจมตีเรื่องต่างๆนานาสมเด็จฮุนเซนก็เป็นคนอบอุ้ม สมเด็จฮุนเซนเนี่ยหลังรัฐบาลปีสี่เก้าซึ่งคุณทักษิณโดนโจมตีเรื่องเจ้าเรื่องอะไรพวกนี้นะครับเป็นคนตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษา
อืม
นายกเนี่ยเพราะฉะนั้นบุญคุณที่คุณฮุนเซนมีกับคุณทักษิณมันเยอะมากผมว่า
อืม
บุญคุณที่มันเยอะระดับยี่สิบปี นะครับเยอะตั้งแต่ยุคคุณทักษิณมาจนถึงยิ่งยุคคุณยิ่งลักษณ์คุณแพทองธารเนี่ยผมว่า คุณทักษิณกับคุณแพทองธาร ไม่สามารถพูดอะไรกับสมเด็จฮุนเซนได้
อืม
และอาจจะไม่กล้าพูดด้วยนะครับเราไม่รู้ว่าในเวลาที่คุณทักษิณลำบากเนี่ยสมเด็จฮุนเซนช่วยอะไรเอาไว้
อืม เราไม่รู้นะอืมเราไม่รู้
ใช่ไหมแล้วธุรกิจเขามีอะไรในกัมพูชา
ครับ อืม
ไอ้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 ความลับต่างๆคุณทักษิณเนี่ยผมว่าสมเด็จฮุนเซนแกคงมีตุนไว้ในสต็อกเยอะพอสมควรนะ
อือฮึ
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับที่คุณทักษิณเงียบทั้งที่เรื่องเนี่ยเพื่อนสนิทของแกเป็นคนมาทำร้ายประเทศไทย
อืม
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนที่คุณแพทองธารก็เงียบ นะครับรวมทั้งพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคก็เงียบด้วยนะครับ
อืม
ในเวลาที่เพื่อนสนิทของคุณทักษิณและญาติของคุณแพทองธารมาทำร้ายประเทศไทย
อือฮึ อือฮึ อืม
คำถามนี้อันตรายนะครับแล้วมันไม่ควรจะเกิดกับผู้นำในประเทศไหนเลย
ครับ อืม ทีนี้ กลับมาที่ครม.ตัวนายกก็เช่นเดียวกัน
ครับ
ทีเนี้ยสุดท้ายอาจารย์มองว่าใครต้องเป็นคนเคาะกันแน่ คือถ้าเรามองกันแบบคอการเมืองแล้วก็แบบ อินการเมืองนายกตัวจริงคือคุณทักษิณ เราก็จะเดาว่าคุณทักษิณเป็นคนเคาะแหละ ว่ารัฐมนตรีจะเป็นใคร คุณ อ่า นายกแพทองธารก็คงจะเซ็นแค่นั้นโดยตำแหน่ง มันจะเป็นอย่างนั้นไหมอาจารย์
ผมว่าคุณทักษิณเป็นคนดีลในเรื่องใหญ่ๆเช่น กระทรวงพลังงานใครจะได้คุมไอ้เรื่องอย่างเงี้ยคุณแพทองธารเล็กเกินไป
อืม อือฮึ
นะครับเรื่องประเภทมหาดไทยจะได้ไม่ได้อย่างเงี้ยคุณแพทองธารไม่มีศักยภาพจะคุย
อืม
คุณแพทองธารอาจจะได้บ้างในตำแหน่งเล็กๆนะครับเช่นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ขอเป็นคนของตัวเอง
รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยว
อืม
พูดตรงๆคือรัฐมนตรีประเภทกระทรวงเกรดสี่ทั้งหลาย
อือฮึ
นะผมว่าไอ้ส่วนนี้คุณแพทองธารได้เป็นคนคุมเองแน่แล้วเราก็จะเห็นว่า ในรัฐบาลแพทองธารเนี่ยก็จะมีกลุ่มรัฐมนตรีอายุน้อย
อืมอืม
นะครับที่ได้คุมซึ่งเป็นคนของคุณแพทองธารแล้วก็เป็นคนที่คุณแพทองธารไปไหนก็จะเดินล้อมหน้าล้อมหลัง
อืม ครับ อือฮึ
นะครับเช่นรัฐมนตรีจิราพรคุมสำนักนายกคุณแพทองธารไปไหนตามตลอดนะครับ คุณสุดาวรรณนะครับ ที่เคยคุมกระทรวงท่องเที่ยวแล้วมาคุมกระทรวงวัฒนธรรม
อือฮึ
คุณแพทองธารไปไหนก็จะประกบตลอด
อืม
นะครับหรือว่า คุณธีรรัตน์อย่างเงี้ยนะครับก็ คงจะ เป็นตัวอย่าง นะครับผมว่าการปรับรอบนี้กลุ่มที่คุณแพทองธารอาจจะพูดได้คือว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะเอายังไงเพราะกลุ่มที่เป็นคนสนิทคุณแพทองธารเนี่ย
อืม
การทำงานมันไม่เห็นผลงานจริงๆ
อือฮึ อือฮึ
คุณจิราพรเนี่ยเป็นรัฐมนตรีที่ตอนเป็นสสคนก็ชอบแกเยอะแต่พอคุณสำนักนายกผลงานไม่มี
ครับ อือฮึ
คุณธีรรัตน์คุมมหาดไทย ผลงานก็ไม่มีนะครับคุณสุดาวรรณย้ายจากท่องเที่ยวมาวัฒนธรรมผลงานก็ไม่มีนะครับศิลปินแห่งชาติยังเพิ่งลาออกไปแล้วบอกว่า
อืม
ลาออกเพราะด่ากระทรวงวัฒนธรรมไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าคนที่คุณแพทองธารเป็นคนเลือกเนี่ยนะครับมีปัญหาอีกแบบหนึ่งนะครับคือผลงานไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีปัญหาสองส่วนส่วนที่คุณทักษิณเลือกเป็นเรื่องของการดีล
อือฮึ
นะครับดีหรือไม่ดีก็ว่ากันแต่ส่วนที่คุณแพทองธารเลือกเนี่ยผมว่าไม่ work เลยแม้แต่คนเดียว
อืม
แย่มากในแง่การทำงาน
เฉพาะตำแหน่งของเพื่อไทยอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับ เอ บี ซี ก็ตามนะถ้า
ครับ
ถ้า ถ้า ถ้าหมุนกันคนในเพื่อไทยยังมีมาสับเปลี่ยนได้อยู่ใช่ไหมครับ
มีครับมีครับอย่างเช่นในกลุ่มรัฐมนตรีกลุ่มผู้ติดตามคุณแพทองธารเนี่ยผมว่าก็มีคนรอเป็นอีกเยอะ
อือฮึ
นะครับอย่างเช่นคุณเดียขัตติยา
อืม
แกก็เป็นคนที่สนิทสนมกับครอบครัวชินวัตรมานานนะครับแล้วก็สนิทสนมกับคุณโอ๊คคุณอะไรพวกนี้ด้วยนะผมว่าคุณเดียก็เป็นสสสมัยที่สองเท่าคุณจิราพรก็ต้องคิดเหมือนกันว่าจิราพรเนี่ยนะครับทำไมได้เป็น
อืมอืมแล้วถ้าฉันไม่ได้เป็นอืม
รัฐมนตรีแล้วฉันยังไม่ได้เป็น ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณเดียคงคิดว่าฉันต้องได้เป็นสักวันหนึ่งนะครับผมว่าแม้กระทั่งคนอื่นๆอย่างคุณหญิงลินทิพรนะครับซึ่งก็ช่วยงานพรรคมานานก็คงคิดว่าเออถ้าเกิดคนนั้นคนนี้ได้เป็นฉันก็ควรจะมีโอกาสได้เป็นแม้กระทั่งคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดผมว่าแกก็คงคิดว่าถ้าสรวงศ์เพียรทองเป็นรัฐมนตรีได้ผมก็มีสิทธิ์เป็นได้
อืม อืมอืม
นะครับรวมทั้งกลุ่มถุงเงินพรรคคนอื่นๆที่คุณทักษิณดึงกลับพรรคนะครับผมเข้าใจว่ามีอีกหลายคนซึ่งก็รอคิวเป็นรัฐมนตรีอยู่เหมือนกัน
ครับ อืมอืมเดี๋ยวคงจะได้เห็นกันแหละ
คงจะได้เห็นแต่ว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่พอได้เป็นก็จะไม่ได้ทำให้รัฐบาลมีอะไรดีขึ้นมาครับเพราะว่า
อืมอืม
ก็เป็นคนที่เป็นตามโควต้าเป็นตามรอบ
อืมอืม
นะครับส่วนที่จะทำให้รัฐบาลดีขึ้นคือไอ้ส่วนที่คุณทักษิณไปดีลมาในแหละ
อืม
นะครับไอ้เบอร์ใหญ่ๆกระทรวงใหญ่ๆเนี่ยมันจะทำให้คนเห็นความหวังหรือเปล่า
อืมดิดีลสำเร็จไหม
ใช่
แล้วแล้วหลังจากมาแล้วจะเป็นยังไง
ใช่ส่วนของคุณแพทองธารเนี่ยมันกระทรวงเล็กๆนะครับมันเอาใครมาเป็นคนก็ไม่ได้สนใจอ่ะ
เออ ครับครับสุดท้ายอาจารย์อย่างที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยตอนนี้เท่ากับว่าเพื่อไทยเริ่มทำอะไรภูมิใจไทยไม่ได้แล้วหรือเปล่า
ผมว่าทำไม่ได้นะครับยกเว้นเรื่องของประเภทแบบคดีสวอะไรพวกนี้นะครับ
อืม อืม
ทำได้ในแง่การข่าวนะครับในแง่ของการออกข่าวว่าโอ้สวมีปัญหานะครับแต่ว่าจะถึงขั้นลุกคาดภูมิใจไทยเนี่ยผมว่ายังไม่ได้แล้วเราก็จะเห็นว่าในแง่กฎหมายตอนนี้กระบวนการที่ทางฝั่งเพื่อไทยหรือ
อืม
ดี เอส ไอ จะเล่นสวเนี่ยจริงๆเป็นแค่เรื่องของการเรียกมาไต่สวนยังไม่มีอะไร
อือฮึ อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วในฝั่งเพื่อไทยก็คือคุณทวีถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
ครับ
เสียบุคลากรสำคัญไปแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าเอาเฉพาะเรื่องสวซึ่งเป็นเรื่องที่เพื่อไทยได้เปรียบเนี่ยนะครับเพื่อไทยรุกได้ในแง่การข่าวแต่ในแง่กฎหมายยังทำอะไรสวไม่ได้เลย
อืมอืม
ลำบากหลายเรื่องครับเพื่อไทยรอบนี้
ครับ
เชียร์เต็ม max กับโมโนแม็กทวงแพ็กเกจสุดคุ้มเชียร์กระหึ่มโลกสะใจกว่าครั้งไหนๆ Get ready Get Mono Max มันแน่เร็วๆนี้